และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณเอนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านโชคนำสินนะครับสวัสดีครับคุณเอครับ
ครับสวัสดีครับครับผม
เมื่อกี้นี้ผมบอกกับคุณผู้ชมไปว่าร้านนี้นะครับก่อร่างสร้างตัวมากว่า 47 ปีจริงป่ะครับ
ใช่ครับ
อย่าบอกว่าคุณเอนี่หน้าเด็กหรือว่ายังไงครับ
ก็ ของผม อายุก็เยอะแต่หน้าเด็ก
อย่าบอกว่า 47 แล้วเหรอ
<laughs> ยังครับยัง
แล้วทำไมที่นี่ถึงมีแบบว่ามีเรื่องราวยาวนานถึง 47 ปีครับคุณเอ
ร้านศาลพระภูมิโชคนำสินเนี่ยก็คือจริงๆก็มีการ
ครับ
ขอตั้งมาจากก็คือรุ่นพ่อของผม
อ๋อรุ่นต่อรุ่น
ใช่ครับผมรุ่นพ่อของผมก็คือสร้างมาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2510
โอ้ย
นะครับถือว่าเป็นร้านแรกๆในเมืองไทยเลยดีกว่า
ฮะ
ครับผม
ในเมืองไทย
ใช่ในเมืองไทยเลย
ทำไม 40-50 ปีที่แล้วไม่มีร้านทำศาลพระภูมิเหรอครับคุณเอ
คือพ่อผมนี่เขาจะเหมือนว่าเป็นแบบผู้บุกเบิกแรกๆคือสมัยก่อนการทำศาลพระภูมิเนี่ยคือมันจะต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญ
อ๋อ ครับแล้วก่อนที่จะเข้าเรื่องศาลภูมิถามอีกนิดนึงแล้วกันศาลเล็กศาลใหญ่มีความสำคัญไหมกับเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องดูแลเราภายในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆศาลเล็กศาลใหญ่จริงๆไม่มีผลอะไรอะนะ
ไม่มีผลครับ
ไม่ว่าคุณจะตั้งศาลเล็กหรือศาลใหญ่ก็แล้วแต่นะครับผมถ้าคุณไปตั้งแล้วเป็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ประดับ ในตัวอาคารของคุณแค่นั้นเองคุณไม่มีการกราบไหว้คุณไม่มีการดูแลรักษาการประพฤติตัวของคุณสำเร็จเทเมาไม่ปฏิบัติดีหรือว่าไม่ขยันทำมาหากินก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ใช่
จริงๆศาลใหญ่ศาลเล็กมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่จะตั้งแค่นั้นเองว่าพื้นที่ของคุณเหมาะกับ ขนาดศาลไซส์อะไรเท่านั้นเองแค่นั้นเอง
นี่แสดงว่าคุณเองก็ต้องมีความรู้เรื่องของการตั้งศาลพระภูมิหรือความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของศาลพระภูมิพอสมควรเหมือนกัน
ก็พอสมควรก็จริงๆก็เราก็ได้ศึกษาซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆอะครับผม
ต้องถึงขั้นเรียนเลยไหมครับ
ผมก็ไม่ได้เรียนก็คือมันเหมือนกับว่าผมเนี่ยก็คือเรียนจบทางสถาปัตย์มา ถ้าเรียนในเรื่องของการออกแบบดีไซน์เนี่ยมันก็คืองานสถาปัตย์นี่คือเราก็จะออกแบบตรงส่วนของอาคารอะไรตรงนี้ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็คือเอากลับมาเพื่อที่ว่าจะแบบปรับปรุงรูปแบบ
อ๋อ
ของตัวศาลพระภูมิอะไรเงี้ยให้มันแบบว่าทันสมัยขึ้นอะไรเงี้ย
เข้ายุคเข้าสมัยอะไรเงี้ยมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ตามที่ว่าคนรุ่นใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผม
นั่นก็เป็นเรื่องราวแบบคร่าวๆนะครับแต่คราวนี้มาถึงเรื่องของศาลพระภูมินะครับร้านโชคนำสินเองย้อนกลับไปเมื่อ
ครับ
40 กว่าปีที่แล้วคุณพ่อก็มีความตั้งใจเรื่องของการทำศาลพระภูมิ
ครับ
ทำมาเป็นธุรกิจ
ครับ
มาเลยตลอด
อืมครับ
นะครับคือตอนนั้นคุณพ่อได้บอกกับคุณเอไหมครับว่าตั้งใจที่จะเป็นร้านแรกๆหรือร้านเดียวในเมืองไทยในสมัยนั้นยุคนั้น
จากที่ผมได้คุยกับคุณพ่อกับคุณแม่นะครับคือการที่ว่าเขาเริ่มทำศาลพระภูมิขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่าคือในเรื่องของผลตอบรับเนี่ยจะ
อ๋อ
คือสักแค่ไหน
แต่ว่าแสดงว่าก็ทำเพื่อแค่บอกว่าคนนี้ต้องการศาลเราทำให้แค่นั้นเองก่อน
ใช่ครับเป็นลักษณะแบบนั้นแล้วก็คือในจริงๆอ่ะวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ย
อ๋อ ครับผม
คำว่าศาลพระภูมิเนี่ยมันก็จะอยู่คู่กันมาพอทำแล้วมันก็เหมือนกับว่า งานที่ออกไปเนี่ย งานศาลพระภูมิมันจะเป็นงานที่ว่าเวลาเราตั้งไปเนี่ยมันจะต้องตั้งระยะเวลานาน10
ครับ
ปี 20 ปีสิ่งที่ว่าทำให้ร้านเราเนี่ยอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้40 กว่าปีเนี่ยสิ่งแรกเลยคือสิ่งที่สำคัญคือในเรื่องของคุณภาพของสินค้า
คุณภาพของศาลพระภูมิเนี่ยนะครับ
ใช่ครับคุณภาพของสินค้า2คือในเรื่องของการบริการ สองสิ่งนี้ถ้าคุณไม่มีเนี่ยคือร้านก็ไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ละกันไม่ต้องทำศาลพระภูมิหรอก คือก็จะไม่สามารถที่ว่าจะอยู่ได้นาน
เป็นพื้นฐานของอาชีพทุกอาชีพ
ใช่ครับ
อย่างของคำว่าคุณภาพของสินค้าคำว่าคุณภาพของศาลพระภูมิเนี่ยในความหมายของคุณเอมันคืออะไรครับ
คุณภาพของสินค้าคือศาลพระภูมิเนี่ยก็คือจะเป็นงานที่ว่าทำออกมาเป็นลักษณะงานปูนซีเมนต์
ครับ
งานปูนซีเมนต์เนี่ยแน่นอนเราก็ต้องมีในเรื่องของส่วนผสมอะไรที่ว่าเราต้องมีมาตราส่วนที่ว่าแน่นอนก็คือเราก็ต้องยึดตรงจุดนั้นการวางเหล็กอะไร ตรงส่วนไหนเป็นชิ้นส่วนที่ว่าทำด้วยคอนกรีตเราก็ต้องทำด้วยคอนกรีตสิ่งไหนทำด้วยปูนซีเมนต์ที่ว่าส่วนผสมที่ถูกต้องเราก็ต้องทำตามนั้น
ไม่ใช่อยู่ๆจะเอาปูนซีเมนต์มาหล่อเป็นศาลพระภูมิอะไรอย่างนั้นอยู่ๆทำอย่างนั้นไม่ได้มันต้องมีการคำนวณอะไรเหมือนกันใช่ไหมฮะ
มันก็ไม่ถึงกับว่าคำนวณแต่ว่าคือเราก็ต้องมีอัตราส่วนที่ว่า
อ๋อ
เราก็ต้องยึดตรงจุดนี้ไว้
ศาลพระภูมิถ้าหากว่าเอาไปตั้งแล้วเนี่ยอย่างที่บอกโครงสร้างอะไรแข็งแรงใช้ส่วนประกอบที่ถูกต้อง
ครับ
ก็จะอยู่คู่กับบ้านอยู่คู่กับอาคารอะไรต่างๆไปอย่างยาวนาน
ครับ ก็ยาวนานใช่ครับผมครับผม
ศาลพระภูมิศาลหนึ่งเนี่ย
ครับ
มีอายุเท่าไหร่ครับ
แน่นอนงานปูนเนี่ยคือไม่ว่าจะดีสักเท่าไหร่อะนะ
ครับ
คุณตากแดดตากฝนเนี่ยเหมือนแบบบ้านแบบตึกทั่วๆไป
ใช่ ครับ
มันจะมีลักษณะร้าวลายงาซึ่งปกติถ้าคนไม่รู้ก็จะมองว่าสิ่งกราบไหว้พวกนี้ถ้ามีเกิดรอยร้าวเนี่ยใจก็จะไม่ดีละอาจจะแบบว่าคิดว่าเอ้ยทำให้แบบว่าคือ
อ๋อ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเข้ามาครับ
แย่ไหมแต่จริงๆผมอยากมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะ แต่ว่าคือสิ่งที่สำคัญน่ะก็คือว่าเวลาถ้าสมมุติว่ามีการแตกชำรุดอะไรเนี่ยคือสามารถเรียกทางเราไปเพื่อที่จะดูได้ว่าตรงนี้เกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากอะไร
ครับ
ศาลที่ตั้งมา 10-20 ปีเนี่ยธรรมชาติของงานปูนถ้าแตกร้าวเนี่ยคือเราสามารถโป๊ หรือว่าบูรณะกลับมาให้เป็นเหมือนศาลเดิมได้ ครับผม
นี่ก็คืองานบริการหลังการขายที่คุณเอบอกด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ว่าสามารถเป็นการ service ถ้าหากว่าสมมติศาลพระภูมิซื้อไปแล้ว
ครับ
มีปัญหาเรียกกลับไปเพราะอย่างน้อยการันตีได้47
ครับ
ปี
<laughs> ครับ
ถ้าหากว่าคุณซื้อรุ่นคุณพ่อรุ่นแรก
ก็ยัง
เมื่อ 40 ปีแล้ว
ใช่ก็ยังกลับมาหาคุณพ่อผมได้อีก
มีเหรอเคยมีไหมครับ
<laughs> ก็ยังมีครับก็เป็นแบบว่าพวกรุ่นเฒ่าแก่เขาพาลูกหลานมาเปิดบริษัทอะไรเงี้ยครับผม
ก็เรียกกลับไปไปซ่อมบูรณะอะไรกัน
เยอะครับผม
โอ้แต่ยิ่งมาตกทอดสู่รุ่นของคุณเอ
<laughs> ครับ
ก็มาทำต่อรุ่นต่อรุ่นเชื่อแน่ว่าเรื่องของการสวิตเนี่ยอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับก็นั่นเป็นเรื่องของการบริการส่วนหนึ่งแต่เรื่องของส่วนตัวคุณเอเนี่ยฟังแล้วก็ตกใจเมื่อกี้นี้เรียนจบมาทางด้านสถาปัตย์
เรียนจบสถาปัตย์มาใช่ครับ
แล้วไม่มีความตั้งใจว่าฉันจะต้องไปแบบโอ้โหเป็นสถาปนิกสร้างบ้านเหมือนพวก A49 ที่โอ้โหออกแบบกันสวยหรูอะไรอย่างนั้นเลย
อ๋อ ครับผม คือสเกลของงานสถาปัตย์ที่ว่าเราได้เรียนมานะครับมันเป็นงานสเกลที่ใหญ่
ครับ อืม
ผมก็คือได้มีการหลังจากจบเนี่ยคือมันจะมีลักษณะอีโก้ในตัวของคนที่จบใหม่ทุกๆคนตอนจบแรกๆก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาทำที่นี่หรอกครับ
ครับ อ๋อ
3-4 ปีแรกก็คือออกไปผจญภัยของผมไป
อ๋อ
คือผมก็ได้ทำฟรีแลนซ์หรือว่าทำตามบริษัทไป
ครับ
แต่ถามว่าคุณพ่อคุณแม่ถามผมกลับมาว่า
เออ
ธุรกิจตรงเนี้ยเขาก็ทำมาอยู่นะ คือเขาบางทีเขาถ้าสมมุติว่าเขาแก่ตัวลง ถามผมว่า
จะมารับช่วงต่อไหม
ผม อยากจะมาทำไหมเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องกลับมาทำให้ผมกลับไปคิดเอง
เขาไม่บังคับด้วยเหรอครับคุณพ่อคุณแม่
ไม่บังคับครับ อันนี้ไม่บังคับครับผมก็โอเค
ยอดมาก
ในเมื่อผมคิดว่าผมกลับมาแล้วผมสามารถดูได้อย่างเงี้ยแล้วก็ทำเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้อย่างเงี้ย
อืม เอามาปรับได้
โอเคผมก็ ยอมกลับ
แล้วไม่เสียดายนะครับว่าความฝันที่เราเรียนมาหรือว่าสถาปัตย์ที่เราอยากจะไปออกแบบอะไรอย่างอื่นอาจจะไม่ใช่ศาลพระภูมิอะไรเงี้ย
มาทำ ครับ ครับ
ความฝันที่เราอาจจะต้อง
ครับ
มันถือว่าสูญเสียไหมกับการที่จะมารับช่วงต่อ
การเรียนสถาปัตย์มันไม่ได้จบมาเพื่อที่จะสร้างตึกอย่างเดียวนะฮะ
เออใช่
การเรียนสถาปัตย์ทำให้คุณคิดทำให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ คุณมองสัดส่วนว่าสิ่งไหนคือความสวยสิ่งไหนคือสิ่งที่ไม่สวย งานตรงนี้คือมันจะติดตัวกับเด็กสถาปัตย์ที่จบไปทุกๆคนจะมองงานออกว่างานไหนสวยกับงานไหนไม่สวยผมเอาจุดนี้มากกว่าที่ผมจบมาเนี่ยมาเพื่อที่จะมาพัฒนาตรงส่วนของรูปแบบของศาลพระภูมิที่พ่อแม่ผมอุตส่าห์ สร้างมา ตอนนั้นก็30กว่าปีแล้ว
อืม
ผมก็มาทำงานตรงนี้ก็10กว่าปีแล้ว
อืม
ผมว่าผมสามารถต่อยอดตรงจุดนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นลักษณะที่ว่าผมกลับมา มันก็เป็นความภูมิใจของเขาอะนะ
หนึ่งละความสุขใจของคุณพ่อคุณแม่
ใช่แล้วถามว่าตัวผมเนี่ย เสียใจไหมที่จะต้องกลับมาทิ้งตรงนั้นไปเลยผมพูดว่าวันนี้ผมภูมิใจผมไม่เสียใจเลยที่ว่าผมได้ตัดสินใจในวันนั้น
อืมครับ
ผมกลับมาคนงานทุกคนของผมตอนนี้ บางคนอายุนะมีคนหนึ่งที่ว่าเขามาเนี่ย
อ๋อ
ตั้งแต่ผมเกิดวันแรกเลย
ตอนนี้ก็ยังอยู่
เขาเห็นผมวิ่งตรงนี้ตั้งแต่ว่าตัวเล็กๆตอนนี้ผมมีลูกแล้วเขาก็มาเห็นรุ่นลูกของผม
อา
ก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นลักษณะความผูกพันมากกว่า ความผูกพันมันทำให้เราแบบว่าเราทำงานที่ไหนแล้วเราอยู่กับคนที่ว่าเราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขเนี้ยอันนั้นคือความสุขในการทำงานของเราด้วย
นะครับน่าจะเป็นปรัชญาในการทำงานที่ได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะเรียนมาไม่ได้ตรงกับสาขาอาชีพกับอาชีพที่เราทำแต่ถ้าหากว่าเรานำจุดเด่นนะครับในสิ่งที่เราเรียนมานะครับเหมือนอย่างที่คุณเอนะครับนำจุดเด่นเรื่องของหลักหัวใจของสถาปัตย์
ครับผม ครับ ครับ
มาปรับใช้กับเรื่องของการทำธุรกิจของที่บ้านแล้วนะครับมันก็สามารถควบคู่กันไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่จิตใจของคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับว่าจะปรับให้เข้ากับกิจกรรมหรือว่ากิจการของตัวคุณได้หรือไม่อันนี้ฝากทิ้งท้ายกันไว้นะครับในช่วงนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับคุณเอกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของร้านโชคนำสินรวมไปถึงแบบต่างๆของศาลพระภูมิด้วย
ครับผม
ว่าจะมีแบบไหนกันบ้างนะครับแต่อย่าลืมนะครับเรื่องของคำถามที่ผมถามคุณผู้ชมไปว่าร้านโชคนำสินแห่งนี้นะครับตกทอดมารุ่นสู่รุ่นมาแล้วเป็นระยะเวลาทั้งหมดกี่ปีถ้าหากว่ารู้คำตอบส่งมาได้ที่
ครับ
474 6400 ตอนนี้ไปฟังเพลงก่อนครับ